ดอกโบตันในสวนนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ เขาก็หมดอายุขัยแล้วนะคะ อันนี้คือดอกบัวตัน ดอกโบตัน อันนี้คือดอกโบตันสีชมพูนะคะ นี่เขาก็ หมดอายุขัยแล้วค่ะ อันนี้คือ สีชมพูเข้มนะคะ ดอกโบตันค่ะ นี่ก็หมดอายุขัยไปแล้วค่ะ แล้วก็จะมีดอกกุหลาบมาทดแทนนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่ดอกกุหลาบในสวนนะคะ ดอกโบตันเขาหมดอายุขัยไปแล้วก็จะมี อุ๊ย ก็จะมีดอกกุหลาบมาแทนที่ค่ะ โอ้โห สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสินั่นน่ะ สวยมากๆ อุ้ย สะออน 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 สะออนหลาย สะออนหลาย นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดอกกุหลาบในสวน ชุดนั้นตาย ชุดนั้นหมดอายุขัย ชุดนี้ก็จะมีมาให้ชมเรื่อยๆนะคะ ช่วงซัมเมอร์ก็จะดีอย่างนี้แหละค่ะ เสียงนก นี่ก็ชุดหนึ่งนะคะ กุหลาบสีเหลืองนี่จะหอมมากเลยเพื่อนๆ หอมจริงๆ หอม หอม หอมจังเลย พอใจ ปลื้มใจ ดีใจกับผลงานตัวเองเนี่ย โอ้โห สะออนหลาย สะออนหลายเพื่อนๆ ดูสินั่นน่ะ งามจริงๆ งามหลาย งามหลาย งามมากๆ โอ้โห ดอก โอ้ย ดูสินะ ดอกเนี่ย โอ้โห นี่บานไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆ หอมจังเลย โอ้ย หอม หอมอีหลี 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 อีหลอกระดอกกระเดี้ย โอ้โห สะออนเลยเพื่อนๆ ดูสินะ ทำไมเขางามอย่างนี้ สะออนหลาย สะออนหลาย โอ้ย โอ้ย สวยขนาดนี้ ถ้าไม่มีใครมาชื่นชม ไม่มีใครมาดูก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพื่อนๆ เอ้ย ไม่อยากจะดูคนเดียวเนี่ย เก็บมาให้ FC ดูด้วยเนี่ย โอ้โห งามจริงๆ สวยมากๆ หอมด้วย กลิ่นนี้หอมจังเลย ชุดนั้นตายชุดนี้ก็ยังอยู่นะคะ ยังมีให้ได้ชื่นชม อันนี้เป็นดอกผีเสื้อนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า เห็นว่ามันเหมือนผีเสื้อก็เลยเรียกผีเสื้อไปเลยค่ะ ถ้าเรียกผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เขากำลังจะหมดแล้วเนี่ยอันนี้ดอกบัวตันนะคะ เพื่อนๆสวยงามมากค่ะ ดอกอะไรก็ไม่รู้สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ จะเป็นพวกไม้ประดับนะคะ เวลาเราทำช่อดอกไม้ และทำช่อดอกไม้หรือเอาดอกไม้ไปใส่แจกันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ อย่างพวกไม้ประดับค่ะ สวยนะคะเพื่อน ของจริงเนี่ยจะดูสวยมากๆนะ ถ่ายภาพออกมาดูไม่ค่อยจะสวยมันไม่ชัดนะคะ สีมันจะซีดไป อันนี้ผิวเขา แต่ของจริงๆมันจะเหลืองนะคะ เหลืองเหลืองอ่อน สวยค่ะ สวยงามมาก นี่ก็สวยค่ะ แต่ไม่รู้จักชื่อ ไม่รู้เขาชื่ออะไร สวยค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ในสวนก็จะเป็นชุดๆนะคะ ชุดนั้นหมดอายุขัยก็เหลือชุดนี้ ชุดนี้ไปก็ชุดนี้มาค่ะ จะมีให้ชื่นชมตลอดซัมเมอร์เลยนะคะ มาดูดอกนี้ค่ะเพื่อนๆ สีขาวสวยนะคะ หอมหอมหอมเหมือนดอกมะลิบ้านเราเลยค่ะอันเนี้ย หอมมากค่ะ จะเสียงดังหน่อยนะคะเพื่อนๆ บ้านอยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาช่วงนี้ก็เป็นเวลาเขาเลิกงานพอดีเนาะ อันนี้คือต้นเขานะคะ แต่ก่อนจะโอ้โหต้นใหญ่ต้นสูงมาก ล้อมตัดออกหมดค่ะ เพราะว่ามันรก แต่หอมมากหอมจริงๆหอม หอมตลบกบกวนหอมเนี่ย อันเนี้ย รถเยอะวันนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเขาเลิกงานพอดี ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะคะเพื่อนๆ4 โมงเย็นก็เขาก็เลิกงานกันเนาะ เลิกงาน นะ มันจะหอมมากนะ แต่ล้อมมันจะแพ้ดอกไม้ ดอกไม้จะหอมแบบไหน จะหอมยังไงก็แพ้ค่ะเพื่อนๆ ดูสวยมาก สวยจริง จะมีให้ชมเป็นชุดๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีอีกหลายชุดเลยค่ะ ก็จะเก็บเกี่ยวมาให้ ได้ชมเรื่อยๆค่ะ ดอกไม้ในสวนนะคะ หอมหอม